สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนไม่อายทำกินอดีตนักแสดงชื่อดังผันตัวมาเป็นพ่อค้าข้าวแกงเป็นนักแสดงไทยที่มีชื่อเสียงจากบทเฮียหมูเจ้าของร้านขายข้าวและของชำในซิทคอมเรื่องบางรักซอย 9สำหรับสมเจตพยัคฆ์โสเป็นหลานชายของหอมหวนนาคสิริเจ้าของคณะลิเกมีชื่ออาชีพหลักก่อนจะเข้าวงการจึงเป็นนักแสดงลิเกและเป็นนักแสดงตลกสังกัดคณะกล้วยเชิญยิ้มและสุเทพศรีสายตามลำดับภายหลังสมเจตได้รับคัดเลือกเข้าเป็นนักแสดงสมทบในละครเรื่องเฮงเฮงเฮงบางรักซอย 9และลูกพี่ลูกน้องตามลำดับนอกจากการแสดงแล้วสมเจตยังเป็นนักกิจกรรมการกุศลด้วยโดยในตอนนี้เฮียหมูได้เผยว่าตัวเองนั้นผันมาเป็นพ่อค้าขายข้าวแกงแล้วอยู่ที่ถนนสามวาตะวันตกแม้ว่าจะไม่ได้เงินเยอะเท่ากับอาชีพนักแสดงแต่ก็เป็นอาชีพที่สุจริตขายตั้งแต่ 9 โมงถึง 10 โมงนอกจากนี้เฮียหมูยังได้อัปเดตเรื่องสุขภาพว่าตัวเองนั้นป่วยเป็นโรคลิ้นหัวใจรั่วเหนื่อยกับการดำเนินชีวิตแบบปากกัดตีนถีบแต่ก็ไม่เคยท้ออย่างไรทางทีมงานขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับเฮียหมูด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากteenee.com ขอบคุณครับ